เรียกได้ว่าสร้างประวัติศาสตร์พลิกวงการวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากรายการแข่งขันล่าสุด วอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup ครั้งที่สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีการแข่งที่สนาม มหาวิทยาลัยไทเป กรุงไทเป ประเทศไต้หวัน เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม โดยในรอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นทีมชาติไทย ได้ลงสนามพบกับทีมชาติบาเรน ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยนะครับ โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะทีมชาติบาเรนไปได้ สาม เซตรวด ในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และเซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อสิบหก สามารถคว้าแชมป์ไปครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จนะครับ จากตรงนี้นะครับก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนลูกหนังเป็นอย่างมากครับ ไม่คิดว่านักกีฬาทีมชาติไทยชุดที่ไปแข่งซีเกมนะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ ได้อันดับสี่ และแถมยังแพ้ทีมชาติกัมพูชา ซึ่งตอนนั้นเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็ชื่นชมไปยังโค้ชพักกีวอน เฮดโค้ชชาวเกาหลีที่เข้ามาเปลี่ยนนะครับ ประวัติศาสตร์วงการวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยในครั้งนี้ เรียกได้ว่าในรายการนี้ทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ ทั้งสามารถเอาชนะทีมจากอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนาม ซึ่งถือว่าเป็นการล้างตาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนที่จะเข้ามาชิงกับทีมชาติบาเรน และก็สามารถเอาชนะทีมชาติบาเรน ลบคำสบประมาทนะครับ คว้าแชมป์ AVC สองพันยี่สิบสาม ได้สำเร็จ ทั้งนี้นะครับก็มีคอมเมนต์จากหลายๆประเทศเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมทีมชาติไทย อย่างเช่นคอมเมนต์จากฟิลิปปินส์นะครับ ท่านนี้ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย และก็หวังว่าจะได้เห็นทีมชาติไทยไปแข่งขันในรายการ วี เอ็น แอล ในปีหน้านะครับ และก็มีชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ เข้ามาแสดงความยินดีกับประเทศไทย และก็ขอให้ประเทศไทยนะครับ ประสบความสำเร็จในรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup ในขณะที่ทางแฟนวอลเลย์บอลชาวบาเรนเองนะครับ ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันครับ อย่างท่านนี้นะครับ ที่ว้าวมากครับกับผลงานของทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ซึ่งเขาก็ได้ติดตามผลงานตั้งแต่ซีเกมนะครับ ไม่คาดคิดว่าทีมชาติไทยนะครับ จะสามารถมาโชว์ฟอร์มนะครับ เอาชนะทีมชาติบาเรนและคว้าแชมป์นะครับ ได้สำเร็จ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ต่อนะครับว่าการแข่งขันที่ซีเกมนะครับก็ถือว่าเป็นสนามฝึกซ้อมนะครับให้ทีมชาติต่างๆเนี่ยเข้ามาแข่งขันใน เอ วี ซี ซึ่งทุกๆประเทศนะครับต้องให้ความสำคัญกับการแข่งขันในระดับนานาชาติให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็ต้องมาคอยติดตามผลงานของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับ ช่วยกันส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ทีมวอลเลย์บอลชายของเรานะครับ